สวัสดีครับผมชื่ออาร์มนะครับ วันนี้ผมมาปรึกษาคุณหมอในการทำ Lasik สายตานะครับ ผมสายตาสั้น สามร้อย เอียงอีก สองร้อย ปัญหาของผมก็คือว่าผมทำงานสายกราฟิกบวกกับผมชอบการถ่ายรูปก็เลยใช้สายตาหนักไปหน่อย ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ ว่าจะได้ทำ Lasik ไหมครับ นี่คือเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดเลย ตอนนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลย แต่แบบว่าตอนทำก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับ เพราะว่าหมอเขาคอยหยอดยาชาให้แล้วก็ดูแลอย่างดี ใช้เวลาไม่นานด้วย ตอนนี้ครบเจ็ดวันแล้วที่คุณหมอนัดมาตรวจก็รู้สึกว่าสบายตามากขึ้น มองเห็นชัดขึ้น สามารถล้างหน้าได้ สามารถออกกำลังกาย สามารถทำกิจกรรมได้หมดเลย ยกเว้นดำน้ำยังต้องรออีกหนึ่งเดือน แล้วหมอบอกว่าอีกหนึ่งเดือนนะครับ สายตาจะชัดขึ้นเรื่อยๆ คงที่น่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนสายตาจะคงที่ครับ